เจนทุ่มมาผ่านมาจังหวะนี้โดนเอาละครับจังหวะนี้หลุดไปหรือเปล่าแหมยังโดนกระแทกครับแต่ลูกนี้อาศัยตัดฟาวล์นะครับ ฉลาดนะครับจังหวะนี้ถือว่าตัดฟาวล์นะครับ ถ้าปล่อยหลุดไปมีโอกาสที่จะ เข้าไปดวลตัวต่อตัวกับผู้รักษาประตูนี่มีสูงเลยนะครับ แต่ยังไม่รู้ผู้รักษาประตูตื่นหรือยังนะครับหลังจากโดนลูกแรกไป ครับดูนะครับ สิบห้ากับสิบสามของบิวแอนด์เซอร์วิสนี่ท่านอย่างงงนะครับสังเกตดีๆนะครับ เราจะเหมือนเหมือนกันนะครับ ยิงจังหวะนี้นะทัดบอลนะครับจังหวะนี้ตำรวจสินให้ลูกเตะมุมของเลเจนด์นะครับ ไม่อย่างลูกแรกยังไม่ได้ดูเลยเห็นแวบๆ
คุณเชษฐ์ครับคุณเชษฐ์ไม่ทราบไปไหนแล้วครับคุณเชษฐ์ครับ
เอาละครับแหมสนามที่สองครับ
คุณเชษฐ์ครับ
แหมสงสัยยังไม่ตื่น จังหวะนี้หมดโจรยิงไปอีกแล้วนะครับล้มไม่ทันนะครับ โดนน้ำสองศูนย์แล้วจังหวะนี้ฉวยโอกาสยิง
คุณเชษฐ์ไปไหนไม่ทราบนะครับคุณเชษฐ์ครับผมหมดเวลาของผมนะครับหมดเวลาทำการ